ถั่วพุ่มฝักยาวกับเช้าวันอาทิตย์ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พามาอัปเดตถั่วพุ่มที่ปลูกในถุงปลูก ปลูกในกระถาง หลายๆ คนสอบถามมาว่ามันปลูกได้จริงไหม คำตอบอยู่ตรงหน้าพี่น้องจ๋า ปลูกใส่ในถุงปลูก ปลูกใส่ในกระถาง หน่วยอาจจะบ่ดก หน่วยอาจจะบ่หลาย หน่วยอาจจะบ่ใหญ่ เพราะว่าหยัง อาหารไม่เพียงพอ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดหมั่นเติม หมั่นให้อาหารเพิ่น มันก็หน่วยตรงได้ หน่วยตึงดีพี่น้องจ๋า ส่ำสิปลูกไว้กิน ครัวเรือนหนึ่งสัก 10 ถุง รอบละ 10 ถุงกะพอได้กินพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีหล่ากลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่เลยพี่น้องจ๋า ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่หล่าปลูกใส่ในถุงปลูกแสนดี หน่วยอาจจะบ่ใหญ่ปานใดเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอาหารเพิ่นอาจจะบ่เพียงพอ แล้วก็อีหล่าเบิ่งหลายทาง อาจจะดูแลเพิ่นได้บ่เต็มที่ แต่ว่าหน่วยดกหน่วยหลายอยู่พี่น้องจ๋า นี่เป็นตาสะออนบ่ สำหรับพี่น้องที่ขี้คร้านหาไม้เฮ็ดค้าง ถั่วตัวนี้ตอบโจทย์แฮงพี่น้องจ๋า อันนี้เพิ่นเป็นไวรัสเด้อ เหลืองๆ แบบนี้บ่ได้เป็นท้องเลยพี่น้องจ๋า ไวรัส นี่ ไวรัส ไวรัสพี่น้องจ๋า อันนี้ก็โดนกัดกินด้วยนก นกจิบมาจิกกินพี่น้องจ๋า นกก็ได้ บ่ปลูกกินเพิ่นมากิน นี่เป็นลักษณะหน่วยของเพิ่น นี่ล่ะคือหน่วยของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง นี่คือลักษณะฝักลักษณะลูกเด้อ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นหลายๆ คน แข็งอยู่บ่ค่ะ เป็นเสี้ยนบ่นะคะ พี่น้องจ๋า อีหล่าสิบอกว่ามันกรอบดีละมันก็หวานนำเด้อ ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยปลูก คอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อ เอาตามความจริงพี่น้องจ๋า แข็งก็ว่าแข็ง หวานก็ว่าหวาน แซ่บก็ว่าแซ่บ นี่พี่น้องจ๋า อยู่ทางสวนของอีหล่ากินแล้ว บ่แม่นทางสวนดอก อีหล่านี่ล่ะกินแล้วก็ว่าแซ่บนะคะนี่ บ่แข็ง บ่เป็นเสี้ยน ตำกินกะน้ำหลายพี่น้องจ๋า กินสดกะบ่เหม็นเขียว บ่เป็นเสี้ยนนี่ เหมือนถั่วฝักยาวทั่วไปนั่นล่ะ เพียงแต่เพิ่นบ่ต้องใส่ไม้ บ่ต้องใส่ค้าง ปลูกง่ายกว่าน่ะนะพี่น้องจ๋า นี่ ลักษณะฝักลักษณะหน่วยเพิ่นก็เป็นจั่งซี้เลยนะคะ นี่ตอนเช้าๆ จั่งซี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวน ฝนกะสิตกพี่น้องจ๋า ฝนกะรินอยู่ตอนนี้ ปลูกหยังก็บ่ได้ <laughs> นอกจากจะปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่ถุงปลูกแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าพื้นที่ของอีหล่ามันปลูกบ่ได้ มันเป็นที่ลุ่ม น้ำมันอึน ปลูกแล้วมันก็บ่ใหญ่ ปลูกแล้วมันก็บ่งาม ปลูกใส่ถุงปลูกไว้พอได้กินพี่น้องจ๋า อันนี้คือถุงปลูกแสนดีขนาด 8 คูณ 15 เด้อ 8 คูณ 15 จะให้ดีกะตั้งแต่ไซส์นี่ล่ะเป็นต้นไปพี่น้องจ๋า 10 คูณ 20 ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าถ้าถุงใหญ่เพิ่นก็จะหาอาหารได้หลาย ถ้าถุงน้อยอาหารเพิ่นก็จะบ่เพียงพอ แล้วก็บ่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวก็สิว่าบักถั่วหน่วยลีบ หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยบ่ตึง ก็สิว่าอีกไปนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาปลูกลงดินนี่ โอ้ย หน่วยเพิ่นสิงามนะคะ ลูกจะใหญ่ ฝักจะใหญ่มาก เพราะว่าอาหารเพิ่นเพียงพอ ฮากเพิ่นได้หากินไกลว่าซั่นซะพี่น้องจ๋า ประมาณนี้เนาะ สำหรับเช้านี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้จ้ะ อย่าลืมกดใจกดติดตามไว้เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย